ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 11 นะครับ สัปดาห์ที่ 11 กับวิชาคอมพิวเตอร์ของมิวนะครับ ครับก็ วันนี้นะครับเรามาเรียนกันเรื่อง Fake News นะครับ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะครับทางโทรทัศน์ทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คำว่า Fake News Fake News ก็คือข่าวปลอมนะครับข่าวปลอมหรือข่าวลวง ข่าวที่ไม่จริงนั่นเองนะครับลูก ข่าวลวงมาจากไหนก็เพราะว่า เมื่อการสื่อสารของเรามันพัฒนาขึ้นใช่ไหมครับลูกมันหลายช่องทางมากทั้งทางอินเทอร์เน็ตทาง วิทยุโทรทัศน์มันมากันเยอะมากนะครับข่าวสาร แต่ละอย่างแต่ละชนิดถาโถมเข้ามานะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องมีสตินะครับผมแยกแยะ ว่าข่าวไหนเป็นข่าวจริง ข่าวปลอมข่าวลวง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปดูสาระสำคัญแล้วก็ความคิดรวบยอดนะครับผม ก็เพื่อนะครับเพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการใช้เทคโนโลยีนะครับได้อย่างรู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันนั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ ไปหานะครับไปหาคลิปความรู้นะครับมาจาก channel ถามให้รู้แอนิเมชัน นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับผมว่าข่าวลวงหรือ fake news เนี่ย มันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวครูสรุปให้ฟังทีหนึ่ง นะครับ
ถามให้รู้ โอ้โห การรดแครอทด้วยน้ำหวาน แครอทจะโตเร็วขึ้น10 เท่า จริงหรือเปล่านะ ลองค้นหาดูซิ นี่มันข่าวลวงนี่นา น้องๆเคยเจอเรื่องที่ดูเหมือนน่าสนใจ ชวนให้กดเข้าไปดูตามโซเชียลหรือเปล่าคะ ต้องระวังให้ดีเลยนะ เพราะอาจจะเป็นข่าวลวงก็ได้ ถามให้รู้ ตอน จะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นข่าวลวง โซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสนใจมากมาย แต่ก็มีสิ่งที่อันตรายแฝงอยู่ด้วย โดยเฉพาะข่าวลวง คือข้อมูลไม่จริงที่ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง แบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม คือ กลุ่มโพสต์เพื่อความสนุกส่วนตัว สร้างกระแสเพื่อความพอใจ ความสะใจ หรือนักเลงคีย์บอร์ด กลุ่มโพสต์เพื่อให้คนติดตามมากๆ หวังยอดไลค์ หวังผลค่าโฆษณา กลุ่มโพสต์เพื่อสร้างความเกลียดชัง ดูหมิ่น ยุยง ปลุกปั่น หรือ hate speech กลุ่มหลอกลวง นำเข้าข้อมูลเท็จ หลอกให้ลงทุน หลอกขายสินค้า แล้วจะรู้ได้ยังไงนะว่าข่าวไหนเป็นข่าวลวง น้องๆลองทำตามขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ S Source เช็คแหล่งข้อมูลว่าใครส่งมามาจากเว็บที่น่าเชื่อถือหรือไม่ หรือมีแหล่งข่าวอื่นๆ ที่ให้ข้อมูลตรงกันไหม
Okay.
P Profit ข่าวนี้ให้ประโยชน์หรือโทษกับใครเป็นพิเศษ หรือนำไปสู่การขายสินค้าหรือบริการอะไรไหม
Okay.
O Over Exaggeration มีเนื้อหาที่ดูแล้ว over เกินไปหรือเปล่า เช่น น่าตกใจมาก ซาบซึ้งมาก เศร้ามาก ตลกมาก เพราะอาจเป็นเจตนาที่หวังให้เรารู้สึกร่วมและแชร์ต่อไปก็ได้
Okay.
T Time and Place เช็ควันเวลาสถานที่ของเนื้อหาว่าเป็นข่าวเก่าหรือไม่ โดยเฉพาะกับข่าวอุบัติภัย ข่าวด่วนเหตุร้าย
Okay.
เห็นไหมคะว่าเราควรดูให้ดีทุกครั้งก่อนที่จะไลค์หรือแชร์นะคะ เพราะอาจส่งผลเสียได้มากเลย เช่น สร้างความเข้าใจผิดที่ให้ทั้งกับเราและคนอื่นๆ เกิดผลกระทบกับคนที่ถูกกล่าวหาในข่าวลวงนั้นๆ และที่สำคัญ ข่าวลวงอาจแฝงไปด้วยไวรัส ซึ่งเป็นอันตรายต่อคอมพิวเตอร์และมือถือของเราอีกด้วยค่ะ
Okay.
อ่ะ กลับมาเจอกับครูอีกครั้งนะครับ Fake news นะลูกนะหรือข่าวลวงเนี่ยเขาก็จะมีตัวย่อนะครับลูกตัวย่อ SPOT นะครับ Spot Spot แปลว่าข่าว New ก็แปลว่าข่าวนะครับ New N E W S มันแปลว่าข่าว Spot ก็แปลว่าข่าว นะลูกนะ ทีนี้เนี่ย พวก Fake News อะไรพวกนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ ประมาณว่าลูกนึกออกไหมเหมือนครูเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ใช้ไลน์ใช่ไหมครับเขาก็เล่นไลน์อะเนาะแล้วแบบ ไอ้พวกข่าวที่แชร์กันต่อๆกันมานะครับอย่างเช่น น้ำมะนาวช่วยป้องกันโควิดช่วยรักษาโควิดฟ้าทลายโจรช่วยรักษาโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับครูก็เห็น คนเฒ่าคนแก่เขาก็แชร์กันระนาวเลย นะครับซึ่ง ยังไงเดีย คือจะบอกว่าไอ้ข่าวที่ถึงแม้ว่ามันจะมาจากการแชร์ของคุณพ่อคุณแม่เรา เป็นผู้ใหญ่เป็นบุปการีที่เราเคารพก็จริงนะครับแต่ใช่ว่าข่าวนั้นมันจะเชื่อได้ ลูกนึกออกไหม คือมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่แบบน้ำมะนาวมันจะมาฆ่าเชื้อโควิดหรือฟ้าทลายโจร มันฆ่าเชื้อโควิดมันเป็นไปไม่ได้ลูกคือโควิดเรารู้อยู่แล้วว่ามันจบที่วัคซีน ถูกไหมครับเรารู้กันอยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องมาจบที่การฉีดวัคซีน ให้ได้มากที่สุด อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงลูกนึกออกไหมบางทีเขาก็เป็นบุคคลเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยที่เราเคารพ ใช่ไหมลูกแล้วเขาแชร์ข่าวมาไอเราจะไป คืออย่าเรียกว่าเถียงนะครับอย่าไปเถียงเขา ถ้าเรารู้จริง เรื่องเนี้ย อธิบาย นะครับอธิบายกับเขาพูดกับเขาดีๆว่า คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าครับคือข่าวที่แชร์มาเนี่ย มันไม่จริงนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับไอ้เรื่องน้ำมะนาวกับ ฟ้าทลายโจรรักษาโควิดเนี่ยครูยกตัวอย่าง นะครับซึ่งไอ้ fake news อะไรพวกเนี้ยมันมีเยอะมาก นะครับส่วนมากมาเป็นแชร์ลูกโซ่อย่างเงี้ยนะครับไม่ส่งต่อภายใน20วัน จะเกิดอาเพศครอบครัวจะโดนรถชนอะไรอย่างนู้นมัน คือครูฟังแล้วมันแย่ นะครับแล้วนับวันก็ยิ่งมีมากด้วย นะครับก็เลยต้องเอาเรื่องเหล่านี้มาสอนนักเรียนแล้วก็มาช่วยเบรกนักเรียนช่วยเตือนสติ นะครับช่วยเตือนสติใครๆหลายๆคนเลยแหละนะครับว่าก่อนจะแชร์ข่าว ก่อนจะส่งข่าวต่อบอกต่ออะไรเนี่ยนะครับคิดสักนิดนึงนะครับ ถ้าไม่มั่นใจว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าก็อย่าไปแชร์นะครับตัดวงจรนั้นเลยนะครับ รู้ว่ามันไม่ชอบมาพากลก็ตัดวงจรนั้นเลยอย่าแชร์ต่อ นะครับเพราะว่าการนำข้อมูลเท็จ fake news เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตอนนี้ ผิดกฎหมายด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น ระวังให้ดี นะครับก็ส่วนเรื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาแชร์ข่าวปลอมข่าวที่เราคิดว่ามันมีแนวโน้มว่าจะไม่จริง ก็คุยกับเขานะครับเป็นไม่ได้คุยกับเขาเตือนเขาว่า คุณพ่อครับคุณปู่คุณย่าครับอย่าแชร์ต่อนะครับเพราะข่าวนี้มันไม่จริง อะไรประมาณนั้นนะครับคุยกันเยอะๆนะครับพูดคุยกันเยอะๆอธิบายกันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่าง สงบสุขและสันติ นะครับผมมันน่ากลัวกว่าที่คิดนะครับ fake news เนี่ย อ้าวต่องานของเราครับ อ่ะ ข้อเดียวนะครับให้การบ้านไปข้อเดียวเลยแต่มี4ข้อย่อย นะครับการบ้านข้อเดียวแต่4ข้อย่อยอักษรนะครับอักษรย่อ S P O T นะครับจากในคลิปเนี่ยเขาบอกไว้แล้วนะครับมันแปลว่าอะไรครับแล้วก็มีความหมายว่าอย่างไรบ้าง ให้นักเรียนเขียนอธิบายมาให้ครูนะครับ S เท่ากับย่อมาจาก จุดๆหมายความว่าจุดๆ P ย่อมาจาก จุดๆนะครับภาษาอังกฤษอะไร หมายความว่าอย่างไร O ย่อมาจากอะไร มีความหมายว่าอย่างไรนะครับ T ตัว T ภาษาอังกฤษ ย่อมาจากคำว่าอะไร แล้วก็หมายความว่าอย่างไรนะครับ โอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้ข่าวลวง Fake News ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับลูกๆไปแล้วครับสวัสดีครับ